国籍の違い、
เป็นเรื่องธรรมดาที่มีความแตกต่างทางเชื้อชาติเผ่าพันธุ์และศาสนา
人種の違いがあります。宗教の違いもあります。思想信条の違いもあります。
แนวคิดและความเชื่อของเราก็แตกต่างกัน
それは当然でしょう。
มีความแตกต่างของมนุษย์เหมือนกับที่เรามีอาชีพแตกต่างกันไป
また人間としての生き方の違い、職業の違い、いろんなものがあって、
มีความแตกต่างอื่นๆหลากหลายรูปแบบ
みんなの考えは一緒じゃありません。
และไม่ใช่ทุกคนจะมีความคิดเหมือนกัน
でもそれをあえて
แต่เราเกิดมาบนโลกนี้โดยรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว
受け入れて、この地上に生まれてきて、大勢の人たちが
เราคาดหวังว่าจะใช้ชีวิตอยู่หลายสิบปีร่วมกับผู้อื่นที่มีความคิดแตกต่าง
いろんな考えを持って切磋琢磨して磨き合って何十年生きていくことに
ในขณะที่พยายามขัดเกลาจิตใจ
なっているんです。互いの違いを超え、
ดังนั้นเราต้องก้าวข้ามความแตกต่าง
困難な壁を乗り越えて、
และเอาชนะอุปสรรคอันยากลำบาก
なんとか共に生きていける
และสร้างยุคที่ทุกคนใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้
時代を築いていくことが大事だと思います。
ประเด็นนี้สำคัญ
簡単な言葉でそれを愛と言います。
คำพื้นฐานก็คือความรัก
ただ現代では
สังคมสมัยใหม่เข้าใจความหมายของความรักผิดไป
この愛という言葉が勘違いされています。
กลายเป็นความรักที่เอาแต่ได้
どうしても人から奪う愛や
หรือความรักที่คาดหวังสิ่งตอบแทน
もらう愛、そしてもらえなかった時の悲しみとか、
และเมื่อคุณไม่ได้รับความรัก
あるいは何とかして復讐したいとか、
คุณก็จะมักโศกเศร้าหรือต้องการแก้แค้น
そういう気持ちになることが多いと思います。しかし、
แต่เมื่อผู้คนมีความรักที่เอาแต่ให้
与える愛を実践できる人が
โลกนี้จะเปลี่ยนไป
増えていけば、
ใกล้จะเป็นโลกอุดมคติมากขึ้นอย่างแน่นอน
この世は確実にユートピア化していきます。それ以外のこと、
คุณอาจมีความต้องการอื่นๆ
収入を上げるとか、
เช่นต้องการคำชม
あるいは人間関係が良くなるとか、
มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น
会社で出世するとか、
หรือก้าวขึ้นบันไดแห่งความสำเร็จในที่ทำงาน
いろんなことがありますけれども、それは後からついてくるもんです。
แต่สิ่งเหล่านี้จะตามมาทีหลัง
それよりまず先に
ก่อนอื่นขอให้พยายามสร้างโลกแห่งความรักที่เอาแต่ให้
与える愛の世界を作っていくべく努力したいと思います。1円もいらないんです。
ซึ่งไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียว
心の中で自分の小さな発動機を回して、
คุณเพียงแค่ต้องเปิดเครื่องผลิตพลังงานในใจและภาวนาว่า
他の人々に少しでも役に立ちたい、
ขอให้ฉันเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น
優しくありたい、
แม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม
その人に良くなっていただきたい、
ขอให้ฉันเอื้อเฟื้อต่อผู้อื่น
そういう気持ちです。
หรือ
祈っても
ขอให้ชีวิตของเขาดีขึ้น
実現しないこともあるかもしれません。しかしその祈りが
บางครั้งคำภาวนาของคุณอาจไม่เป็นจริงแต่หากคำภาวนาของคุณเป็นการแสดงออกถึงความรักอันบริสุทธิ์
皆さん方の本当の愛の行為であるならば、その愛の行為は不滅です。消えないんです。
การแสดงออกของความรักนั้นย่อมเป็นอมตะ
魂の記録として永遠に
มันจะไม่มีวันหายไปแต่จะถูกบันทึกไว้ในจิตวิญญาณของคุณ
残るんです。だからこの世でなすべきことはなしましょう。人が尊いか尊くないかは、
ดังนั้นขอให้เราทำสิ่งที่ต้องทำในโลก
その人の行いによって決まります。
ความยิ่งใหญ่ของแต่ละคนถูกกำหนดโดยการกระทำ
その人の行いがその人の身分を決め、
การกระทำของแต่ละคนจะกำหนดสถานภาพตำแหน่ง
その人の位置づけを決め、尊さを決めます。
และความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงของเขา
しかし、それを超えて、
ยิ่งไปกว่านั้น
さらに
เราต้องภาวนา
祈りを通して、
จากความรักสู่การภาวนา
愛から祈りが
อันจะเปิดหนทางแห่งอนาคตยิ่งขึ้นไปอีก
未来を開くことになります。
คำภาวนาบางอย่างอาจยังไม่เป็นจริงในตอนนี้
祈りはまだ実現しないものも含まれています。
แต่หากหลายคนรวมตัวกันและภาวนา
しかし皆さんが多く祈れば、
โลกก็จะเปลี่ยนไปในทิศทางนั้น
その方向に世界は動いていくと
โปรดทำงานร่วมกันต่อไปเพื่อสร้างโลกแบบที่ว่านี้
思います。そういう世界を作るべく、今年最後まで頑張り、また来年以降も共に頑張っていこうと思います。